อืม ช่วยถอดแว่นออกได้ไหมครับ คงจะราคาสูงหน่อยนะครับ
อืมเอาแค่ให้เธอสวยเหมือนนางฟ้าก็พอค่ะ
นางฟ้าเหรออืม
แม่
อืม
<coughs> เอ่ออย่างแรกเนี่ยเอ่อเธอมีตาสองชั้นเพราะงั้นเราปรับรูปร่างของตาให้โดดเด่นขึ้นได้นะเออ เอ่อกรีดข้างใน กับข้างนอกเอ่อให้ตาโตขึ้นดูสดใสเหมือนแอปแต่งรูปเออส่วนจมูกเออเราจะใส่ซิลิโคนเพื่อยกดั้งขึ้นส่วนปลายจมูกเราจะตัดชิ้นส่วนหูซ้ายมาปลูกกระดูกอ่อนเพื่อให้มันเชิดขึ้น
เออแต่จมูกเธอน่ารักเหมือนกลีบกระเทียมเลยนะคะเธอโดนชมบ่อยๆเลยค่ะ
จากมุมมองทางการแพทย์เนี่ย <coughs> นี่ไม่ใช่รูปจมูกที่สวยนะครับ
อืม
แล้วก็เราจะตัดตีนผมปรับโฉมเธอซะใจไปปังแล้วก็เย็บกลับเข้าไปหน้าแบนๆจะได้ดูเป็นสามมิติมากขึ้น แล้วก็ เอาไขมันจากส่วนก้น ฉีดใส่หน้าผากคางแล้วก็แก้มด้วยการปลูกถ่ายไขมันบนหน้าแบบเต็มรูปแบบ
ทำไมเธอต้องทำอย่างนั้นด้วยไม่ใช่ฝรั่งซะหน่อย
เราจะกรอบพื้นผิวกรามทั้งหมดแล้วก็เซาะกระดูกแก้มออก
เออทำไมต้องกรอด้วยคะนี่หน้านะไม่ใช่ฟันน่ะ
สันกรามจะได้แคบลงไงครับคุณทำเป็น
เออ
วีเชฟอะ
ต้องกรามใหญ่ๆสิคะถึงจะโชคดีค่ะ
แล้วจะให้ผมทำยังไงเนี่ย
เออ
ถ้าอยากให้หน้าสวยเธอก็ต้องเปลี่ยนทุกอย่างให้หมดจดเลยนะครับ
นี่เราไม่ได้ยกเครื่องนะคะเปลี่ยนทุกอย่างเนี่ยนะฮะพอตัดเซาะกรอแล้วเธอจะสวยขึ้นเหรอใครเป็นคนกำหนดว่าแบบไหนสวยอะแบบไหนขี้เรกันแน่ลูกสาวฉันสวยออกจะตายไปนะคะ
อืม
แม่คะ พอเถอะค่ะ เรากลับกันเถอะนะเออ
เย้ยแหมอยากเห็นไหมครับจะให้หน้าแบบนี้กลายเป็นหน้าสวยจะต้องต้องต้องเปลี่ยนทุกอย่างโละทุกอย่างออกจากหน้าต้องลงทุนหน่อยนะครับ
โอ้ตายแล้วตายแล้วจ่ายเงินไปขนาดนั้นแล้วนี่คือหน้าที่ได้เหรอคะเนี่ยปะโถ แค่นี้แต่งหน้าก็ได้แล้วอะไรกันแหมศัลยกรรมพลาสติกสู้ฝีมือแต่งหน้าของลูกฉันไม่ได้เลย ไปเถอะลูก หน้าเป๊ะขนาดนี้จะให้หมอลงมีดทำไมชอ
แต่ว่าอะไรเออเออเออ